แผนการจ่ายค่าตอบแทน ค่าลงทะเบียน 390 บาทตลอดชีพ คุณจะได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายสินค้าของไอรดากรุ๊ปทั่วโลก สิทธิ์ในการเบิกสินค้าในราคาสมาชิกหรือราคาทุน 1. เราจ่ายผลตอบแทน จ่าย 5 รอบ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา 20 นาฬิกา และเที่ยงคืนค่ะ 2. ไม่จำกัดจำนวนเงินในการจ่าย ซื้อสินค้ามากจำนวนมากตาม PV 3. ไม่บังคับซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำได้ไม่จำกัดเมื่อสินค้าหมด 4. ไม่จับคู่จ่าย แนะนำ1คน รับคำแนะนำทันที 5. รับค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำ 5 ชั้น ชั้นที่ 1 เท่ากับ 50% ชั้นที่ 2 20% ชั้นที่ 3 10% ชั้นที่ 4 5% และชั้นที่ 5 5% ค่ะ 6. ไม่จำกัด frontline แนะนำติดตัวได้ไม่จำกัดสายงาน 7. จ่ายโบนัส Uni Level 20 ชั้น จากการชี้รักษายอด 200 PV เดือนละ 1 ครั้ง 8. ซื้อซ้ำรับส่วนลด 50% ของ PV 9. Crown Diamond รับ All Sale 5 ชั้น ชั้นละ 1%